สวัสดีครับ ผมชื่อกล้วย ผมอายุ สิบสอง ปี และเพศชายครับ ผมชอบเล่นเกมครับ และชอบกินอาหารได้ทุกอย่างครับ ยกเว้นอุจจาระกับฉี่ครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนเลยนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ก็ถ้าเกิดเสียงผมเปลี่ยนไปนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมเป็นร้อนในในปากครับ ก็มามาแนะนำตัวให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ โอเค ผมมีนามชื่อคิงครับ อายุ ยี่สิบ จะ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ในเดือนถัดไปนะครับ ของที่ผมชอบที่สุดนะครับ ชอบวาดรูปครับ ชอบเล่นเกมครับ แล้วก็ชอบทำงานอดิเรกครับ แบบเขียนงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็จากนั้นครับ แล้วก็ชอบอ่านมังงะมากที่สุดเลยครับ ก็รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีฮะ ผมชื่อโยตะคุงนะฮะ ผมอายุสิบห้าปีนะฮะ ผมชอบกินไก่ แล้วก็เล่นเกมโรบล็อกนะฮะ